ครับเพื่อนๆที่มีปัญหาในการใช้โทรศัพท์แล้วเครื่องร้อนเครื่องกระตุกนะแล้วก็รวนนะครับเพื่อนๆที่มีปัญหาตอนนี้แนะนำตัวนี้เลยครับตัวพัดลมระบายความร้อนในโทรศัพท์ครับเป็นตัว EAKER เอ แอล หนึ่ง หนึ่งเก้า ครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะครับใช้เทคโนโลยีเป็นเซมิคอนดักเตอร์นะตัวนี้ครับเป็นตัวนี้สามารถทำให้เครื่องโทรศัพท์เราเย็นเร็วเย็นไวแล้วก็ตัวนี้มีไฟ แอล จี บี ด้วยครับเพื่อนครับโชว์นี้นานแล้วนะครับสามารถลดความ เย็นได้ทำความเย็นได้เร็วมากนะครับไม่ไม่ประมาณไม่เกินสิบวิครับเพื่อนครับตัวนี้เหมาะกับสาย gaming สายบันเทิงสายตัดต่อวิดีโอนะครับแล้วก็ ครับตัวนี้มาพร้อมจอ แอล อี ดี นะครับแสดงอุณหภูมินะครับของเครื่องนะครับแล้วก็ ติดตั้งได้เป็นแม่เหล็กนะครับติดกับ ขาหนีบนะครับตัวนี้แถมมาในกล่องฟรีด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ปรับระดับได้สามระดับครับความแรงของความเย็นนะครับแล้วก็วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส ครับ พี ซี นะครับเพื่อนๆสนใจนะครับตัวนี้ผมแปะลิงก์ตะกร้าไว้ด้านล่างนะครับไปดูกดดูในตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือได้เลยครับ